เขาเป็นชายหนุ่มที่เติบโตมาในครอบครัวธรรมดา แม่ของเขาเป็นหญิงชราที่ใช้ชีวิตธรรมดาไม่มีโซเชียลไม่มีโลกกว้าง มีแค่โลกเล็กๆ คือห้องครัวหน้าบ้าน โทรศัพท์เครื่องเก่า และลูกชายคนเดียวที่เธอรักหมดหัวใจ ทุกเช้าแม่จะตื่นแต่เช้า หยิบมือถือเครื่องเก่าที่หน้าจอแตกร้าว เปิดแอปไลน์อย่างเก้ๆกังๆ พิมพ์ไม่เป็นแต่เธอเรียนรู้การส่งสติกเกอร์ สวัสดีวันจันทร์คือสิ่งเดียวที่เธอพอทำได้ สวัสดีวันพุธแม่อวยพรให้การงานราบรื่นนะลูก บางครั้งแนบรูปดอกไม้ รูปกาแฟ รูปพระให้มาเป็นกำลังใจ แต่เขามองข้อความพวกนั้นเป็นสิ่งรบกวน บางครั้งก็ไม่เปิดอ่านด้วยซ้ำ บางครั้งเผลอบ่นกับเพื่อนว่า แม่ก็ส่งแต่พวกนี้ ไม่รู้จะส่งมาทำไม เขาไม่เคยตอบ ไม่เคยพิมพ์กลับ แม้แค่คำว่าขอบคุณ หรือสวัสดีครับแม่ก็ไม่มี แล้ววันหนึ่งไลน์ของแม่ก็เงียบไป ไม่มีสติกเกอร์สวัสดีวันจันทร์ ไม่มีพระ ไม่มีดอกไม้ ไม่มีอะไรเลย เขารู้สึกแปลก แต่ก็แค่คิดว่าแม่อาจลืมส่ง จนผ่านไป2 วัน เขาเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ โทรหาแม่แต่ไม่มีใครรับ กระทั่งมีสายจากเพื่อนบ้านโทรมา เสียงสั่น บอกว่า แม่เขาล้มอยู่หน้าบ้าน ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล ในมือถือของแม่ยังเปิดหน้าแชทค้างอยู่ตรง สวัสดีวันพฤหัสบดี เขารีบบึ่งรถกลับบ้านทั้งที่วันนั้นมีงานด่วน ตอนเขามาถึงโรงพยาบาล แม่หลับอยู่บนเตียงสีหน้าซีด สายให้น้ำเกลือต่ออยู่กับแขนข้างหนึ่ง ส่วนอีกข้างยังถือโทรศัพท์ไว้แน่น หมอบอกว่าแม่ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย แม่รู้มานานแล้ว แต่ไม่อยากรบกวน ไม่อยากให้ลูกเครียด เธอแค่หวังว่าจะได้เห็นลูกอ่านข้อความเธอทุกเช้า แค่รู้ว่าลูกเปิดอ่านแค่นั้น เธอก็มีความสุขแล้ว เขานั่งข้างเตียง จับมือแม่แน่น สะอื้นจนพูดไม่ออก แม่ลุกขึ้นมาส่งสติกเกอร์อีกสักครั้งได้ไหม และน้ำตาของเขาก็ไหลลงมาบนมือแม่ที่เริ่มเย็นเฉียบ เช้าวันถัดมาเขาตื่นแต่เช้า เปิดแชทไลน์ที่เขาเคยไม่สนใจ เลื่อนดูข้อความเก่าๆทีละบรรทัด สวัสดีวันจันทร์ สวัสดีวันอังคาร เขานั่งร้องไห้อยู่หน้าจอโทรศัพท์ อยากตอบกลับทุกข้อความ แต่มันสายเกินไปแล้ว